โอ้
คุณน้ำหวยคุณทำอะไร ฮะ
ยังวะกูบ่รู้ อ๋ออ๋อ
ปัจเจอะไรทำไมวางกับพื้นอย่างนี้นี่ฮะ
เออ
เอาขันดีๆหน่อยขันดีๆหน่อยโอ้
ตัวนี้ดิ
ครับ นี่
เนี่ย
ช่างศูนย์มิตซูนะครับ ประกอบเครื่อง เครื่องละ80,000นะครับ
เออ บ่ได้
น็อตสามตัว ขัน3 ปีเลยนะ
โอ้โหผมก็ต้อง
โอ้ยหน่อย
เอาเหรออันหกเหลี่ยมแล้วนี่
เยี่ยมแม่เหนียวเนี่ย
เอ้า
ฮะ
ไอ้ใส่ ใส่เยี่ยมนะ
ครับ
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ใส่วะ กูเนี่ยใส่นะไปแล้ววะ กูไปไหนวะ เอา
กินแล้วมันเนี่ยอ๋อ
หกเหลี่ยมเหลือฮะ
เบอร์ไหนผมส่งดู เอาไปดี
กูอยากใส่หกซุ้มเลยโอ้โห
เอาตีไว้เลย ก็อยู่นี่เบิ่นบ่ เบอร์ห้าไปในตี
เอาไว้ เอาไว้นี่ไง
ฮะ
ไม่มีอะ
ตีคันตีไว้เลย
ก็วางไว้
เอ้าไปเลยไปเสียงไหน
อยู่นี่ก็ไม่มี
กูเสียงมูหรอวะ
อะไร
หกเหลี่ยมเบอร์ห้าครับ
หายัง
หกเหลี่ยมครับ
หกเหลี่ยม
สูไปเสียงไปไหน
ขันอยู่เมื่อกี้นะ
เออคันนึงหันน่ะ
เสียงกูแล้ว
เยี่ยม
โอ้ย ไปเสียงไง
กูหาอยู่
อันนี้ก็อยู่ในห้องเว้ย
น็อตสามตัวขัน3 ปีเดียว
กูห้าหกเหลี่ยมเนาะ กูว่าอยู่เสียงหกเหลี่ยมกันวันนี้ เออ ปักหมอนี่หมดแล้วโอ้ย
ดีดีดี
โอ้ยเนาะ
ตั้งใจทำ
เหมือนนี่หมดแล้ว เขากลับบ้านแล้ว
จังหวัดเลย
โอ้เอาไม่เป็นไรครับพ่อเชีย
โอ้ย โห
อ๋อเห็นไม่ได้แม่สูเนี่ยโอ้ โอ้โอ้
นี่คือเครื่องที่เขา เอามาดีๆนะครับ เครื่องละ 80,000 เรามาทำเสียราคาเลยครับ 80 บาทก็ไม่มีใครเอา
ยำอะไรใคร
เอามา 11 เหลืออยู่เท่าไหร่ เหลืออยู่สี่เครื่อง มันซ่อมบ่ได้ ใช้ได้เจ็ด ไม่มี เจ็ดเครื่องได้อยู่
นี่หมดแล้ว โอ้ย
แล้ว
จานมาคุมแล้วครับ
คนเลย คนเลย เจ้าเลยสิได้พ้น
เอาล่ะ มันย่านเนาะ ตัวนี้ขันมันดุไร ขันตัวอื่นนั่นไง
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวของสิบอกพาไปพ่นนกเลย
นะครับ หน้าช่างนะครับ ช่างสี
ยกไป ยกไปเลย เห็นถุงเคเบิลไทวะ อันสั้น อันยาวอยู่ในถุงอันยาว
อ้าว บ่ต้องแน่นก่อนนะ
เอายาว
แผนกก่อกวนนะครับ
เอ้า
เอา ไม่ได้ปะเนี่ย ไม่ได้ปะเนี่ย
อันนั้นมันเครื่องของคือไหน
กูก็ว่าอยู่
เครื่องนี้
คือใส่แล้ววะ กูก็ว่าอยู่ คือใส่แล้ว
เอา เก็บเครื่องมือกลับบ้าน
เอาแล้วเนาะตัวนี้นี่
ข้างๆ ข้าง
นี่ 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 นี่
บ่เปื้อนเว้ย อันนี้ไปเปื้อน ไปค่อยไปไปนะเนี่ย
โอ้ย
<laughs> ไอ้นี่มันสิบ่แล้ว เก็บ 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 เก็บ
เอา เอา กระทองคันแล้ว
เอาเรื่องเยอะอยู่ที่บ้าน
โอ้ ต่างบอกที่
นี่คือเครื่องที่ซ่อมเสร็จแล้ว ขายไปขายไปนะ
เสี่ยวเลยสิ
บาย